ก็ต้องพูดถึงเรื่องการเมืองอ่ะ ผมสงสัยว่าวันนี้นายกเองเนี่ย ก็จะเดินทางมาทางนี้ล่ะ ตอนนี้อยู่ศรีสงคราม ไปจากนี้อีกประมาณหนึ่งกิโลก็จะถึงที่นายกรัฐมนตรี จะมาปราศัย ช่วยผู้สมัครเบอร์แปด พรรคเพื่อไทย โอ้ น่าภาคภูมิใจผู้สมัครนะครับ มีนายกรัฐมนตรี มาช่วยหาเสียงมาเป็นพี่เลี้ยง นายกรัฐมนตรีลงทุนถึงขนาดนั้น มีความสำคัญถึงขนาดนั้น น่าภาคภูมิใจ กับเบอร์แปดเป็นอย่างยิ่ง ที่สินค้าแบกะดิน ได้ขึ้นสู่ห้างสรรพสินค้าดัง ทำไมที่เรียกว่าแบกะดิน ผมไม่ใช่ดูถูกคุณค่าของใครค่าของคนค่าของความเป็นมนุษย์มันเสมอเท่าเทียมกัน อย่าเหยียดหยามกัน แต่ที่พูดเช่นนั้นก็เพราะว่าเบอร์แปดเนี่ย เป็นแค่นายกอบตหนึ่งสมัย ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้สมัครนายกอบจนครพนม สู้กับสสสิบสี่สมัย นายแพทย์ประสงค์บุญพงศ์ เป็นรัฐมนตรีสี่ครั้ง ทั้งชีวิตเป็นนักการเมือง เบอร์ สามหรือเปล่าอ่ะ เบอร์สาม และก็เบอร์แปดสู้กับ เบอร์สองด็อกเตอร์ขวัญ เป็นนายกอบจมาแล้วหนึ่งสมัย เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงในนามอิสระ สองท่านนี้มีดีกรี ประสบการณ์ เหนือกว่าเบอร์แปดหลายเท่า แต่ไม่ได้รับเกียรติไม่ได้มีเกียรติ จากนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีมาช่วยหาเสียง เพราะเขาไม่มีพี่เลี้ยงเป็นนายก ผมมาสรุปง่ายๆ เหตุที่นายกรัฐมนตรีต้องยกทัพมาในวันนี้ และก็วันที่สิบแปด ทักษิณชินวัตร ก็จะมาด้วย มาทั้งสองพ่อลูก ได้ผูกคอตายแน่คนนี้ เพราะจะแพ้ราบพนาศูนย์ดูท่าทางนี่ เหตุที่มาก็เพราะว่า เกรงว่าศิษย์ก้นกุด เบอร์แปดเนี่ยศิษย์ก้นกุดของรัฐมนตรีช่วยคมนาคม กลัวศิษย์ก้นกุดของรัฐมนตรีจะแพ้ เพราะเป็นแค่นายกอบต จะมาสมัครนายกอบจก็ไม่มีคนรู้จักทั้งจังหวัดผลงานก็ยังไม่เด่นชัด เกรงว่าแพ้แน่นอน ก็เลยต้องยกกรีธาทัพกันมาช่วย ช่วยก็แพ้ เอากันอย่างนี้แหละครับ การที่พรรคเพื่อไทยทำเช่นนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหัวชาวนครพนมหรือไม่ ผมมั่นใจว่า คนที่มีประสบการณ์อย่างนานช้ามากมายในนครพนม ลูกหลานชาวบ้านเป็นมหาบัณฑิตจบปริญญาอย่างมากมาย ที่สนใจการเมือง แต่พรรคเพื่อไทยเขาไม่เลือก เพราะไม่ใช่สายเลือดสืบสันดานมั้ง ก็เลยไปเอาอดีตนายกอบตหนึ่งสมัยมามาลง ไม่ทราบว่าพี่น้องชาวนครพนมจะคิดอย่างไรผมไม่ได้เหยียดหยามใครทั้งสิ้นผมก็ไม่ใช่คนดีเป็นที่สุดแต่เปรียบเทียบให้ฟังว่าการที่จะเอาสินค้าเอานักการเมืองมาเสนอกับประชาชนนั้นเนี่ยมันคัดเลือกกันหน่อยว่าทักษิณ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ เอาสายพันธุ์มันมา นี่มันการเมืองครอบครัว อย่างที่พลตำรวจเอกเสรีพูด ทักษิณก็คล้ายฮุนเซน ตั้งตัวเองเป็นสมเด็จ ตั้งลูกเป็นผบ.ทบ.ตอนนี้ตั้งลูกชายเป็น นายกรัฐมนตรี เปรียบเทียบให้ฟัง หาเรื่องตั้งแต่เช้า เพราะผมบอกแล้วว่ามาภาคอีสานมาหาเรื่อง อย่าให้นักการเมืองที่สร้างความขุ่นเคืองให้กับประเทศมาสร้างความมาเพศอีกต่อไป นะครับ เอา บรรยายสรรพคุณเบอร์สาม เบอร์แปดกับเบอร์สองแล้วว่าเป็นอย่างไรเอาเบอร์สามหน่อยนะหมอสงเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงบุคคลนี้ จะเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่แรกผมคิดว่าสมัครเล่นๆผมเลยไม่เอ่ยถึง หลายคนบอกว่ามาสมัครมาเพื่อขัดตาทัพมาตัดคะแนนนะ แต่เมื่อได้ไปสัมผัสอย่างใกล้ชิด ก็ได้ทราบถึงจิตวิญญาณ ว่าบั้นปลายชีวิตของท่าน ที่สร้างสมประสบการณ์ยาวนานกว่า สิบสี่สมัยเป็นสสเนี่ย เป็นรัฐมนตรีสี่ครั้ง เรื่องทุจริตคิดไม่ชอบก็ไม่เคยมี ต้องการสมัครนายกอบจครั้งนี้ เพื่อเป็นบรรทัดฐาน ของการบริหารงานท้องถิ่นไม่ใช่เข้ามากินเมือง ไม่ใช่เข้ามา สร้างรากฐานทางการเมือง เพื่อสืบต่อระดับชาติ หรือเข้ามาทำธุรกิจการเมือง ท่านอายุกว่าแปดสิบปีแปดสิบห้าปี และก็ไม่ทราบว่าอีกกี่นาทีข้างหน้าท่านจะมีลมหายใจอยู่หรือไม่ ไม่ใช่ว่าแช่ง ท่านก็เลยคิดว่า จะเอาประสบการณ์ทั้งที่ผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ย มาเนรมิตนครพนม ที่มันจมอยู่ใต้การเมืองอาจมเนี่ยการเมืองธุรกิจการเมืองครอบครัวเนี่ย ให้มันสดใสไม่ใช่สลัวหมองมัว อยู่เช่นนี้ อยากจะมาสร้างบรรทัดฐานในการบริหารราชการ ท้องถิ่นนายกอบจ ให้เป็นอบจที่กินได้ ไม่ใช่อบจที่ใครต่อใครเข้ามาทำธุรกิจใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่ง นี่แหละครับ นายแพทย์ประสงค์เนี่ยหมอหรือหมอสง ต้องการเข้ามา สร้างอบจพนมอบจพนมเนี่ย ให้เป็นแบบอย่าง แก่อบจทั่วประเทศด้วย และใครมาเป็นนายกอบจคนต่อไป ก็จะได้เดิน ไปในทิศทางนี้ มันเป็นการสร้างความอยู่ดีให้กับพี่น้องประชาชนแบบบูรณาการยั่งยืนท่านขอเพียงสมัยเดียว ท่านยังแข็งแรง โจไบเดนแปดสิบกว่ายังเป็นประธานาธิบดีได้ โดนัลด์ทรัมป์ แปดสิบกว่าเช่นกัน ชาวอเมริกันยังไว้วางใจ แล้วทำไมพี่น้องชาวนครพนม ที่รู้จัก คุณหมอสงทั่วทุกหมู่บ้าน จะไม่ไว้วางใจบ้าง แต่ที่พี่น้องนครพนมยัง ครึ่งครึ่งกลางกลาง ก็เพราะ ไม่มีใครไปให้แสงสว่างกับพี่น้องประชาชน นะครับ ผมได้รู้จักมักคุ้นกับท่าน ไม่เคยเห็นหน้ากันเห็นกันครั้งเดียวตอนที่อยู่เสรีรวมไทย เมื่อได้สัมผัสได้พูดคุยก็ประทับใจมั่นใจ ว่าคนคนนี้ เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนชาวนครพนมได้ดีเช่นกัน ไม่ใช่มีเฉพาะสองแปด สามก็ น่าสนใจ และนโยบายที่น่าสนใจ สองประการวันนี้จะนำมาถ่ายทอด น่าสนใจนโยบายมาก และท่านประสบการณ์มาก ท่านบอกว่า งบประมาณอบจนครพนม สองพัน ล้าน สองพัน ล้าน ค่าราชการใช้จ่ายประจำอยู่แล้วเนี่ยงบประจำ ก็น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณแปดร้อยล้าน แปดร้อยล้าน เหลืองบพัฒนา ด้านสาธารณูปโภคสาธารณสุขต่างๆเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ท่านบอกว่า นครพนมเนี่ย จะได้ หมู่บ้านละหนึ่งล้าน เป็นกองทุน ไม่ต้องรอรัฐบาลกลาง ผมฟังและภาคภูมิใจ ก็เดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดอีกครั้ง ท่านตั้งใจจะทำหมู่บ้านละล้าน เอางบอบจนี่ล่ะ ให้กับพี่น้องชาวนครพนม ไม่ต้องรอไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตไม่ต้องรอไอ้เงินอะไรไม่รู้ที่มันโฆษณากันโอ้ยพายุหมุนพายุหมุนถามนายกอิงไง มันหมุนกี่รอบ ไปตอบกระทู้ในสภาก็ไม่กล้า ผมไม่ได้มาเหยียดหยามภูมิปัญญากันหรอกครับ แต่ว่าเป็นนายก แบบวิ่งราวเช่นนี้ แบบถูกสร้างขึ้นมาลวกๆเช่นนี้ มันมีศักดิ์ศรีตรงไหนวะ นี่มันบริหารประเทศ สร้างความสุขสมบูรณ์ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่มาเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูลสืบทอดกัน ทั้งทายาท ถ้าทายาทดีไม่ว่านี่มันทายาทปีศาจอสูรน่ะ ข้อเสียของผม ไม่สามารถพูด ชม กับผู้ที่ไม่น่าเชยชมได้ คนที่ตระบัดสัตย์ไม่ยืนหยัดกับคำพูดตัวเอง ไม่เกรงใจบาปเนี่ย ไม่รู้ผมจะชมยังไงแกล้งชมไม่ได้อะ นี่คือข้อเสียที่ผมเสียเสน่ห์ไปตรงนี้ พอด่าอุ้งก็สูญเลย อ้าวนายแพทย์ประสงค์หมู่บ้านละล้าน และอีกโครงการหนึ่งสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรี ไม่ทราบพี่น้องจำได้หรือไม่สมัยท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข ก็คือโครงการนมโรงเรียน ท่านเห็นว่าเด็กทุกวันเนี่ยไม่ได้กินนม ก็เลยทำโครงการแจกนมนักเรียนมาตั้งแต่ รัฐบาลชวนสมัยท่านเป็นรัฐมนตรี จนกระทั่งบัดนี้ผมก็เพิ่งทราบ ว่าเป็นโครงการของรัฐมนตรี คุณหมอสมบูรณ์พงษ์ นี่แหละครับ นโยบายของท่านมีมากมาย แต่วันนี้ฉายแค่นี้ก่อน นะครับฉายกันแค่นี้ก่อนรอบเช้า เดี๋ยวค่อยบรรยายกันต่อ หลังจากนี้ก็จะไปจัดการท่าทรายนครพนมหน่อย เอาให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนกันแค่นี้ ไม่มีความผิดที่ท่านจะสนับสนุนใคร เพราะข้อมูลของเราไม่เท่ากัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองผมนะครับ ผมทราบข้อมูลมาเป็นเช่นนี้ที่ไม่สามารถจะคืนดี กับตระกูลชินวัตรได้ถ้าตราบใด เขาไม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกราบเท้าขอโทษประชาชน ที่ปล้นอำนาจประชาชนไปดื้อๆ ถือดีอย่างไร ไอ้ดีลลับนรก ฮ่องกง ดีลลับนรกลังกาวี คนที่ปล่อยผีทักษิณมาเนี่ย คงจะรู้แล้วว่าผีตัวเนี้ย สมควรจะเอากลับลงหลุมอีก ครับโทรศัพท์เข้ามาพอดีโชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ